กว่าจะมาเป็นนักเก็ตไก่วีแกนที่แสนอร่อยให้ทุกคนได้กินนั้น มันเริ่มตั้งแต่เอาถั่วมาหมักจุลินทรีย์ให้ช่วยย่อยโปรตีนให้มีโมเลกุลที่เล็กลง ทำให้เราได้นักเก็ตไก่ที่มีโปรตีนสายสั้นและมีวิตามิน B12 ที่ช่วยเรื่องระบบประสาทและสร้างเม็ดเลือดแดงในร่างกายของเรา ดังนั้นนักเก็ตไก่ที่ผมทำนั้นจึงไม่ใช่สินค้าแปรรูปเพื่อเลียนแบบเนื้อสัตว์ธรรมดาทั่วไป แต่ได้คำนึงถึงคุณค่าทางโภชนาการที่ผู้บริโภคควรจะได้รับ โดยเฉพาะผู้ที่ทานอาหารมังสวิรัติเจหรือวีแกนอย่างเคร่งครัดมักจะทำให้ขาดสารอาหารสำคัญในระยะยาว ถั่วที่หมักเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมรับประทานหรือนำไปแปรรูปเป็นอาหารนั้น เราจะนำส่งโรงงานผลิตอาหารจากพืช 100% ไม่มีลายผลิตเนื้อสัตว์เลย เพื่อทำการขึ้นรูปเป็นนักเก็ตไก่วีแกน โรงงานนี้เป็นโรงงานผลิตอาหารจากพืช 100% แห่งแรกของประเทศไทย มีขนาดใหญ่ที่สุดในกลุ่มประเทศอาเซียน และเป็นโรงงานที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของเอเชียรองจากอินเดียครับ และยังสามารถผลิตเพื่อการส่งออกไปได้ทั่วโลกด้วยครับ
พี่ชิมแล้วเป็นไงบ้าง
อร่อยครับ
ขอบคุณมากครับ
อืม
กินแล้วรู้สึกไง
อันนี้คือวีแกนเหรอคะ
ใช่
อร่อยค่ะ
อร่อยใช่ไหม
ไม่รู้ว่าเป็นวีแกน